สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้สิมาอัปเดตเบิ่งองุ่นที่พรุนงวดก่อนน่ะจ้ะ ทดลอง ทดลองพรุน ถูกฝน หมากบ่สมบูรณ์เด้อจ้ะ เพราะว่าถูกฝนจ้ะ เห็นบ่ นี่เห็นบ่หมาก หมากบ่ค่อยสมบูรณ์ ตอนนั้นมันหมากเล็กๆอยู่ เดี๋ยวนี้หมากเริ่มใหญ่แล้ว เพราะว่าบ่มีหลังคาจ้ะ นั่นนี่จ้ะ ผ้าสแลม ปลูกอันนำหน้าบ้านจ้ะ หน้าบ้าน เนี่ย ลูกบ่สวยเลยจ้ะ ยายสิอัปเดตให้เบิ่ง ธรรมดาเป็นทุกข้อ แต่ว่าถูกฝนแล้วก็เปิดน้ำล้างแล้วจ้ะ อันใดใต้ใบก็มีหมากเหลืออยู่เด้จ้ะ เห็นบ่ ธรรมดาเป็นดกๆเด้ มือใหม่จ้ะ ยายก็ฮ้อก็หัดปลูก บ่เคยปลูกจักเทื่อ อันนี้เห็นบ่ ออกเป็นช่อน้อยๆพร้อมเด้อจ้ะ นี่ๆ เป็นช่อน้อยๆ นี่ๆๆ ช่อเล็กๆ ออกมาหลายเลยจ้ะ แต่ว่าถูกฝนนั่นแหล้ว ปีนี้ฝนมาไว อืม เลยบ่ค่อยสมบูรณ์เด้ เห็นบ่ บ่สมบูรณ์ นี่คือจากการทดสอบจ้ะ เราก็บ่เคยปลูก ว่ามันสิเฮ็ดแบบใด เอาใส่สูตรใด ยาใดมาใส่ เราก็เฮ็ดบ่เป็นจ้ะ อืม เห็นบ่ ถ้ามันสุกสิเป็นสีม่วงเลยจ้ะ ถ้ามันสุกสิเป็นสีม่วง อันนี้กำลังเริ่มใหญ่ โอ้ อันนี้เป็นก้อนหมู่ อืม หวาน หวานจ้ะ ฮะ ป๊าด หมากดกคักจ้ะ แต่ว่าเป็นเพลี้ยไฟจ้ะ เป็นเพลี้ยไฟสิเป็น เป็นจั่งซี้เด้อจ้ะ เป็นเพลี้ยไฟ เป็นด่างๆ เราสิได้จักว่ามันเป็นแบบใดนะจ้ะ นี่คือการทดลองปลูก